วันนี้ก็อยู่เวรที่โรงเรียนนะคะ เก็บของขึ้นที่สูง เพราะว่าน้ำจะท่วมแล้ว เอาหนังสือ เอากล่องค่ะ นี่จัดกล่องสายไฟ เอาขึ้นแล้วนะคะ จากปลั๊กนะ จ้า มาห้องนะคะ วันนี้มาในห้อง หนังสือขึ้นที่สูงแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทรายก็มีกูต้าตัวใหม่มาแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนค่ะ นั่นก็คือบูมกูต้าช็อตตัวนี้นั่นเองค่ะ จะบอกว่าได้ลองกินมาประมาณ 1 อาทิตย์แล้วนะคะ สังเกตได้เลยว่าสามารถฟื้นฟูผิวได้ดีมากๆ ยิ่งเวลาออกแดดนะคะ ผิวจะดูขาวแล้วก็วาวมากๆเลยค่ะ วิธีกินนะคะง่ายมากๆเลย แค่ฉีกซองแล้วก็กรอกใส่ปากแบบนี้ได้เลยค่ะ ไม่ต้องผสมกับน้ำก็ได้นะคะ การกินแบบนี้นะคะทำให้ดูดซึมได้ดีมากขึ้นถึง 250 เท่าอีกด้วย แล้วก็กูต้าตัวนี้นะคะ เขาก็มีส่วนผสมที่สามารถต้านสารอนุมูลอิสระนะคะ ได้สูงสุดอีกด้วยค่ะ ใครที่บอกว่าตอนนี้ผิวคล้ำเสียจากแดดมานะคะ แนะนำให้ไปลองตัวนี้เลยค่ะ เพราะว่าทรายได้ลองกินแล้วรู้สึกว่าชอบมากๆเลย เห็นผลมากๆเลยค่ะ